Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate.
สวัสดีครับ Nano OK Fish World นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ตู้ปลาหมอสีรวมของผมที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยได้ถ่ายลงไปให้เพื่อนๆแบ่งปันกันดูนะครับ มีถ่ายไปคลิปหนึ่งแต่ว่า ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังไม่ ผมเคยถามเพื่อนๆไปว่าผมซื้อปลาหมอมาเนี่ยปลามันจะออกผิวส้มๆหน่อยนะครับ คล้ายๆปลา อะไรสักอย่างเหมือน red chalk หรืออะไรสักอย่างที่ผมเคยรู้จักแต่ว่ามันไม่น่าใช่อ่ะผมมาดูแล้วมันไม่น่าใช่ red chalk มันจะออกเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นหมอสีแหละ แต่เป็นหมอพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ต้อง รบกวนเพื่อนๆนะครับ ที่แบบว่า คนไหนที่รู้นะครับ เพื่อนๆพี่น้องๆที่รู้อ่ะบอกผมทีนะเพราะมันก็ตอนแรกผมคิดว่านิสัยมันดุตอนที่ผมไปซื้อมาจากฟิวิเลตนะคิดว่ามันดุมันมีอยู่3ถุงนะครับเขาเอาถุงละ70 บาท ถ้าผมรู้ว่านิสัยมันไม่ดุแบบนี้ผมซื้อมาหมดเลยนะครับ ผมว่าปลามันก็ มันจะเหมือนปลาทับทิมอ่ะแต่ว่ามันก็จะดูมีเสน่ห์ของเขาไปอีกแบบหนึ่งนะมันไม่ได้ถึงขนาดแบบว่า ดูไม่ได้แต่ผิวคือสีเขาจะเรียบๆนะครับ สีจะเรียบๆสีคล้ายๆ ปลานกแก้วเวลาตกใจอ่ะประมาณนั้น แต่ว่าตัวเขาจะยาวๆเหมือน flower horn ที่แบบไม่มีหัวนะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า แล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดรู้ว่าไอ้ปลานั่นเนี้ยนะครับไอ้ปลาชนิดนี้แม่งปลาอะไรก็บอกกันหน่อยคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าเฮ้ยมันเป็นปลาชนิดนี้ผมนึกชื่อมาในตอนที่ผมไปซื้อ มันมี Red Devil นะแล้วก็ Red Chalk แต่ว่าผมมานั่งนึกๆมันไม่ใช่สักอย่าง มันไม่น่าใช่สักอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยเอามาเลี้ยงรวมกันนะครับตอนแรกคิดว่าโอ้โหมันคงจะกัดกันนี่ลงตรงนังเลยก็ไม่ได้กัดกันอย่างที่ผมคิดนะครับ ก็เป็นปลาที่สุภาพจะเจอปลานกแก้วตัวเล็กกัดด้วยซ้ำนะครับปลาไปดูกันเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วถ้าใครรู้อย่าลืมนะคอมเมนต์มาด้วยนะว่ามันเป็นปลาอะไรปลาไปดูกัน นี่นะเห็นกันเปล่าไม่รู้นะครับย้อนแสงมาไม่รู้เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูดีกว่า อย่างเงี้ยน่าจะเห็นชัดนะ เนี่ยไอตัวนี้คือปลานกแก้วที่ผมบอกคือที่ผมโอ้โหตัวนี้น่าจะอยู่กันมา 3-4 ปีนะครับ ชุดที่อยู่กับพี่สีเงินเขาเลยนะครับ จะเหลือมาตัวเดียวตอนนั้นผมซื้อมา5ตัว นะครับ 5-6 ตัวนี่แหละนะครับ ก็ซื้อมาจนเหลืออยู่ตัวเดียวตัวใหญ่ใหญ่เท่าฝ่ามือผมอะ เนี่ยมือผมเท่านี้เขาก็ใหญ่เท่าฝ่ามือผมอะนะคราวนี้ปลาชุดนี้ที่ผมข้องใจ เนี่ยไอปลาแบบเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นปลาตกลงเป็นปลาอะไรแน่แต่ผมคิดว่าเพื่อนๆพี่น้องๆอะรู้แต่ผมว่ามันคลุมเครือมันจำไม่ได้มัน ชื่อมันเคยผ่านตาว่าไอ้ปลาหมอชนิดเนี้ย มันเป็นปลาหมออะไรแต่ว่า นึกไม่ออกแล้วนะครับนึกไม่ออกแล้วไอ้ชื่อที่ผมนึกไว้อะไอ้ Red Devil Red Shock ก็ไม่ใช่แล้วเพราะว่า Red Shock มันจะไม่ใช่สีอย่างนี้นะครับมันจะเป็นแบบ มันจะออกเนื้อมันไม่ใช่เนื้ออย่างเงี้ยไอ้นี่มันออกเหมือน เหมือนปลาทับทิมอะแต่ว่าทรงเขาสวยอยู่นะเขาก็มีเสน่ห์ของเขาอันเนี้ย ตอนแรกผมคิดว่าเขาก้าวร้าวผมก็จะไม่ค่อยซื้อเนี่ยมันก็มีบ้าง นิดๆหน่อยๆตามภาษาปลาหมอนะแต่ว่าไม่ถึงขนาดกัดกันจนแบบ หวงถิ่นจนเอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยจนกัดกันเลอะเทอะมันก็มีฉกๆกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็สวย นะผมก็มาเลี้ยงรวมกับปลานกแก้วนะปลานกแก้วชุดนี้ก็ได้มา กี่ตัว6ตัวนะครับ5ตัว6ตัวนั่นแหละนะครับ5ตัว นะก็ถือว่าสวยนะครับตอนนี้ก็ตัวใหญ่พอสมควรแล้วตัวใหญ่กว่าเก่าเยอะนะครับซื้อมาได้ประมาณเดือนกว่านะครับก็เดี๋ยวถ้าเผื่อไปฟิชวิลเลจก็น่าจะมาเติมอีกสัก5ตัวนะครับเพราะว่า ปลาหมอนกแก้วเนี่ยยิ่งใหญ่ก็ยิ่งแพงตอนนี้ราคามันแพงนะเป็นพวก ไอ้แก้วเซนต้าอะไรพวกนี้ด้วยโอ้โหตัวเป็นพันเลยแต่ผมชอบนกแก้วเดิมๆแบบนี้ขอให้ทรงสั้นๆสวยๆอย่างเงี้ย นะครับแล้วแก้วเลิฟผมก็ไม่เอาแล้วผมไปรู้ประวัติมันมาผมก็ ก็สงสารเขานะครับได้ข่าวว่านะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดจะรู้หรือเปล่าหรือมันใช่หรือเปล่าไม่รู้หรือว่าเป็นข่าวที่มันไม่ได้กรองผมไม่รู้แต่ว่าผมรู้มานานแล้วว่าไอ้ปลา หมอนกแก้วนะครับที่ว่ามันเป็นเลิฟเนี่ยนะครับเขาจับมันตัดหางตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับอันนี้จริงเท็จยังไงก็ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะผมไม่แน่ใจแต่ผมได้ข่าวแบบนั้นแล้วผมก็เลิกซื้อเลี้ยงเลยแต่เมื่อก่อนนี้ผมชอบนกแก้วเลิฟมาก นะครับนกแก้วเลิฟก็จะมีราคากว่านกแก้วธรรมดาแบบนี้นะครับพอถึงปัจจุบันนี้เรารู้ว่า ถ้าเขาต้องไปทรมานมันขนาดนี้นะครับก็ เราเลี้ยงปลาธรรมดาที่มันแบบ ไม่ต้องไปปรุงแต่งดีกว่านะครับเพราะนกแก้วธรรมดาผมว่าเขาก็โอเคแล้วนะครับตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่ในตู้แบบนี้นะครับผมก็เลี้ยงรวมกันไปนะครับตอนแรกผมจะเอาพี่บี้มันรวมไว้คราวนี้ในตู้ของพี่สีเงินเนี่ยก็ยังไม่ได้ อย่างพูดง่ายๆยังไม่ได้ มีโครงการอะไรก็เลยเอาเขาไปวิ่งตู้48ก่อนนะครับก็วิ่งตู้พี่สีเงินนั่นแหละแต่ก็ ตอนแรกผมว่าจะมาใส่ไว้ไงเดี๋ยวได้คงเอามาใส่ไว้อะตอนผมเริ่มอยากจะเลี้ยงอีกแล้วนะครับปลามังกรนะครับแต่ยังคิดอยู่ว่าจะเอามังกรอะไรแต่ผมคิดว่าคงเป็นมังกรเงินแหละเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายนะครับแล้วมันอุปนิสัยมัน ผมชอบอะแล้วโซ่ทรงองเอวเขาเรา ก็อย่างที่ผมบอกมันไม่ได้อยู่ที่ราคามันไม่ได้อยู่ที่สายพันธุ์มันอยู่ที่เราเห็นแล้วเรามีความสุขไหมเราชอบไหมนะครับ อย่างปลามังกรเงินอ่ะคือผมบอกตรงนะปลามังกรเนี่ยผมก็ผ่านมาเกือบทุกสายพันธุ์นะครับก็ เอาเป็นว่าผมก็ไม่ได้เป็นรองใครแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเลี้ยงจริงจังแบบเยอะแยะมากมายแบบมันเพราะว่าปลาต้องบอกงี้ก่อนปลามังกรอ่ะ เป็นปลาที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับเป็นปลาที่ราคาแพงเพราะฉะนั้น จะซื้อหาแต่ละทีเนี่ยต้องบอกกันว่าต้องตัดใจอ่ะต้องทำใจซื้อถึงจะชอบบางคนชอบขนาดไหนก็ ตัวเป็นหมื่นอ่ะอย่างน้อยก็หลักพันอ่ะปลาที่มันเป็นเกรดล่างๆเลยอย่างน้อยเลยก็เป็นหลักพันแต่ถ้าปลามังกรเนี่ยตอนนี้เหมือนปลาทองแหละ ตัวละ100 กว่าบาทลูกเขาตัวประมาณ2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วอยู่ประมาณเนี้ยก็อยู่หลักร้อยอ่ะไม่แพงจับต้องได้นะครับคราวที่แล้วที่ผมไปเดิน Fish Village อ่ะนะผมไปเห็น ตัวเผือกอย่างงี้ดีกว่าที่มันเป็นเผือกตาแดงก็ตัวเรา ไม่ถึงฟุตดีนะครับเล็กหน่อยก็ประมาณ6ประมาณไม่เกิน8 นิ้ว ราคาก็อยู่ประมาณ800 1,200ผมก็ยังคิดอยู่ว่าเอาเผือกมาเลี้ยงดีกว่าไหมแต่ว่าใจลึกๆอ่ะมันชอบสีเงินนะครับเพราะว่าเผือกเนี่ยถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆสีมันจะเหมือน ก็ไม่แน่เดี๋ยวไปดูอีกทีนะไปดูหน้างานกันอีกทีเวลา ถ้าเป็นเผือกผมอาจจะเลี้ยงแค่ตัวเดียว นะครับแต่ที่คิดไว้ถ้าเป็นมังกรเงินอาจจะเลี้ยงสัก5 ตัว นะครับให้เขาอยู่เป็นฝูงคือผมเลี้ยงเดี่ยวไว้แล้วผมอยากเลี้ยงเป็นฝูงมั่งปลาฝูงผมเคยเลี้ยงนะแต่ว่าปัญหามันเยอะตรงที่ว่าเวลามันโตมันจะแย่งถิ่นกันแต่ว่าเห็นมีคนเคยบอกที่ผมเท่าที่ผมศึกษามานะครับผมบอกตรงนะปลามังกรเนี่ยผมเคยเลี้ยงเป็นปลาฝูงแล้วนะครับเคยซื้อมา4 ตัว มันก็กัดกันยับเหมือนกันนะกัดกันยับเหมือนกัน มีช่วงหนึ่งผมเผลอนะผมเผลอผมไปต่างจังหวัด 4-5 วันกลับมามันกัดตายกัน4 ตัวกัดตายกันไป2 ตัวนะครับแต่2 ตัวนั้นน่ะก็ต้องแยกกันอีกพอแยกกันเอามารวมมันก็อยู่กันได้นะจนโตมาที่ถ้าใครเห็นคลิปผมแรกๆจะมีให้เห็น ที่ปลามังกรตัวใหญ่อยู่รวมกัน2 ตัวนะผมคิดที่ปากยาวๆอ่ะนะผมเรียกเขาพี่ปากยาว นะครับก็ดิ้งด่องไปเรียบร้อย <laughs> ม้วนเตือไปแล้ว2 ตัวนั้นนะครับก็ ผมก็อย่างที่ผมบอกกับผมก็ผ่านอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูถ้าเผื่อเป็นมังกรเงินอาจจะเลี้ยงก็ สัก5 ตัวไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นสีเผือกนะครับสีเผือกก็เป็นมังกรเงินนี่แหละแต่เป็นเผือกพันเผือกผมอโลวาน่าเงินเผือกเนี่ยแหละ นะครับตาแดงนะครับก็อาจจะเลี้ยงตัวเดียวให้เขาเด่นๆไปนะครับแล้ว แต่ถ้าถามว่าเป็นพวก ทองอินโดทองมาเลอะไรพวกนี้ผมคงไม่เอาเพราะว่าผมเคยเลี้ยงมาหมดแล้วผมไม่ได้โม้นะ ชีวิตผมบอกว่าไม่รู้เลยผมก็ซื้อมันทุกอย่างอะเมื่อก่อนนั้นเล่นตั้งแต่ เดี๋ยวมันจะเรื่องปลาหมอจะไปปลามังกรแล้วปลามังกรเดี๋ยวไปคุยกันวันเสาร์ดีกว่า นะปลามังกรเดี๋ยวไปนะคุยกับนโนดีกว่านะคุยกับนโนวันเสาร์ดีกว่าขำๆว่าเดี๋ยวไปคุยเสาร์นี้เดี๋ยวคุยกันเรื่องปลามังกรดีกว่าแต่อันนี้มาดูพามาดูปลาหมอก่อนนะเอาเป็นว่าใครรู้จักปลาหมอสายพันธุ์นี้ นี่ไอเนี่ยไอสายพันธุ์เนี้ยนะ บอกทีว่ามันเป็นปลาสายพันธุ์อะไรหรือว่าเป็นปลาทับทิมแต่ว่าผมว่าไม่ใช่ปลาทับทิมหรอกนะไม่ใช่ปลาทับทิมเป็นปลาหมอสีตระกูลปลาหมอสีแต่ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่จริงๆผมรู้ว่าถ้านิสัยมันแค่แบบหยุมหยิมอย่างนี้นะมีแค่ตอดกันมีแค่ฉกกันนิดๆหน่อยๆเงี้ยผมเอามาหมดแล้ววันนั้นนะ3 ถุง3 ถุงน่าจะได้ประมาณ10 กว่าตัว ราว11 12 ตัวประมาณนั้นแล้วเพราะถุงหนึ่งเขาก็ใส่มา ใส่มาประมาณ 4-5 ตัวนะผมก็ยังคิดว่าทำไมไม่เอามาหมดวะคือตอนนั้นคิดว่ามันดุพอดุปุ๊บถ้ามันแย่งถิ่นกันเนี่ยต้องแยกกันเลี้ยง เพราะฉะนั้นเราเอามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าเอามาแล้วเปอร์เซ็นต์ที่มันจะรอดมีไหมถ้าเผื่อมันเอามาแล้วมันมากัดกันในตู้อะจากความสุขจะกลายเป็นความทุกข์ทันทีเลยเพราะว่าเราต้องคอยมาดูมันกัดกันแล้วมันจะเป็นแผลปลาหมอเนี่ย เวลามันกัดกันมันเอาตายนะเอาแบบพูดง่ายๆว่า มันแย่งถิ่นกันอะแต่นี่รู้สึกว่าผมเลี้ยงมาประมาณ ก็ได้มาตั้งไปฟิวิเลจน่าจะมี2 เดือนแล้วนะ2 เดือนแล้วไปช่วงซื้อมาตั้งมา2 เดือนแล้วตอนนั้นมามันยังตัวเล็กอยู่ตัวเล็กครึ่งนี้นู้น ตอนนี้ถือว่าตัวใหญ่นะครับก็เอามาเลี้ยงนะครับใครรู้เพื่อนๆบอกหน่อยนะผมเน้นย้ำตรงนี้นิดนึงขอความรู้นิดนึงเนี่ยไอ้ปลาตัวเนี้ยเอาชัดๆเลย เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นหน้าปกกันตัวนี้ ให้มันเป็นหัวข้อไปนะเนี่ยมือใหม่หัดเลี้ยงมันก็เป็นอย่างเงี้ยบางทีบางอย่างเรารู้บางอย่างเราก็ไม่รู้นะครับบางอย่างเรา ไม่ใช่ว่าคนมันจะรู้ทุกเรื่องนะไม่ใช่ว่าคนจะรู้ทุกเรื่องนะครับคนเรามันก็ พูดง่ายๆนะครับก็บางอย่างไม่รู้แต่บางทีอยู่ในมือเราแล้ว นะครับเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นปลาอะไรอ่ะไม่ใช่โง่นะแต่ว่าคนเรามันต้องไม่รู้มาก่อนนะพอไม่รู้ปุ๊บแล้วพอมารู้อ่ะโอเคต้องมีคนบอกไงมันต้องมีคนแบบคนเหล่าให้ฟังว่าเอ้ย มันเป็นปลานี่นะพี่นะหรือว่ามันเป็นปลานี่นะน้องนะ เราก็จะรู้ทีหลังเราก็จะจำนะครับแต่เนี้ยผมขี้เกียจไปเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่รู้จะ search ว่าอะไรไงเพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรแต่รู้ว่าเป็นปลาหมอสีแน่นอนนะครับก็ตอนนี้ก็ดูเพลินๆนะครับผมก็มีตอนนี้ก็เท่ากับมีปลานกแก้วในตู้นี้นะ ปลานกแก้ว นะครับแล้วก็ปลาตัวนี้ที่ผมบอกว่าเป็นปลาอะไรสายพันธุ์อะไรผมไม่รู้นะครับนกแก้วก็ประมาณ6ตัวนะครับแล้วก็มี ผมก็ใส่นี่แล้วนะแก้วไทเกอร์จริงๆมี3ตัววันนั้นมันลอยไป2ตัวผมไม่รู้เพราะอะไรนะครับก็ดิ้งด่องไปจริงๆมันก็อยู่รวมกับเขาได้นะผมบอกอย่างนี้ผมบอกมันปลาที่ค่อนข้างก้าวร้าวพอสมควรนะเนี่ยมันตัวเล็กแต่มันก็อยู่กับเขาได้นะครับแล้วนี่เป็นพี่ใหญ่นะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับปลาหมอตัวนี้ผมอยากรู้ชื่อจริงๆแหละนะอยากรู้นะครับเพราะว่าไม่รู้พอเราเลี้ยงไปเราก็ไม่รู้จะเรียกมันอะไรนะครับเวลาพากเราก็ไม่รู้ว่าจะพากชื่ออะไร นะก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับกับช่องนี้นะครับ Nano OK Fish World นะจ๊ะก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการดูนะครับขอบคุณคนที่เข้ามาดูโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตู้ปลาหมอของผมนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไม่แน่ได้ปลามังกรมาก็อาจจะ เอาพี่บี้มารวมอยู่ในนี้แหละเพราะผมคงไม่เลี้ยงเดี่ยวหรอก นะผมคงไม่เลี้ยงเดี่ยวก็ปล่อยให้เขาว่ายกันรวมๆมันอยู่แบบนี้ นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain.